โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้มที่นี่ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dude Theft Wars กันอีกแล้วนะครับผมพี่อาจไม่เบื่อมากเลย Dude Theft Wars อ่ะพี่ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่นะก็ยังเล่นได้ทุกวันนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาเจ้าแจ็คนะครับไปรับบทเป็นกัปตันเครื่องบินนะครับผมอยากจะไปเป็นนักขับเครื่องบินบ้างนะครับผมนะอยากไปขับเครื่องบินกินลมชมวิวนะดูสถานที่ต่างๆนะครับผม ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาขับเครื่องบินแบบทุกลำเลยนะครับเท่าที่เราจะหาได้นะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมหาเครื่องบินให้เจอก่อน <laughs> จริงๆแล้วเครื่องบินนะครับมันจะมีอยู่ ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับนี่ตรงเนี้ยซึ่งถ้าเราจะไปเอาเครื่องบินลำนู้นเนี่ยเราจะต้องโดดนะครับผมโดดหรือว่าจัมป์ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับผมซึ่ง เดี๋ยวเราจะลองโดดขึ้นไปดูนะครับ ไม่รู้จะได้ป่ะนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ โอเคโอเค ออกตัวจากตรงนี้แล้วกัน มาครับ ออกตัวจากตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ในตัดไป จังหวะนี้ วู้ฮู้ถึงไหม ไม่ถึง <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าเป็นแลมโบอ่ะเป็นบุกติอาจจะถึงนะ มันมีบันไดขึ้นไปไหมเหมือนจะไม่มีนะครับผม ผมต้องมาแบบเร็วมากอะถึงมันจะถึงนะ ถ้าไม่งั้นใช้เป็น กระโดดสูงมันมีสูตรไหม Moon Gravity อ่ะก็อาจจะถึงนะอาจจะถึงอยู่เดี๋ยวลองใช้สูตร Moon Gravity ไม่ใช่เดี๋ยวกดผิดผมว่าน่าจะถึงอยู่นะเพราะว่าเราปรับเป็น Moon Gravity แล้ว มันจะเหินไกลขึ้นนะครับผม มา โอเคครับจังหวะนี้มาแล้ว มาด้วยความเร็วสูงครับแล้วก็โดดนี่ถึงแน่นอนเฮ้ยแต่โอ้ยเอาใหม่เมื่อกี้โดดออกก่อนนะครับผมมันก็เลยไปไม่ถึงนะครับ โอ้เสียดายมากเลยนะเดี๋ยวคราวนี้เราเอารถอะไรมาดี เอาโหมีเงินอยู่300เอารถอะไรดีวะ มีรถราคาถูกไหมไม่อยากดูโฆษณาเดี๋ยวขอดูซิมีรถราคาถูกไหมมอไซค์ก็ตั้ง400เลยเหรอ ผมว่าไปขอยืมรถชาวบ้านเข้ามาดีกว่ามั้ง <laughs> เนี่ย ไปยืมรถชาวบ้านเข้ามาดีกว่าไป สวัสดีครับพี่ผมขอไปด้วย ผมขอไปด้วยนะครับนี่ยืมรถใครก็ไม่รู้มานะครับผม ยืมรถใครไม่รู้ ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยครับไอ้คันนี้มีในตัดด้วยนะครับผม น่าจะใช้ได้อยู่นะครับคันนี้ ไหนลองดูซิ มาถึงก็ดิฟปี๊ด มาครับ ติดในตัดไปเลย รับรองรอบนี้ถึงแน่นอน พยายามอย่ากระโดดก่อนก็พอ โอเคครับตรงนี้ นี่ เรามาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวปรับเป็น อันนี้เดิมนะครับ แรงโน้มถ่วงเดิมนะครับผม นี่เราได้ขับเครื่องบินลำนี้แล้วนะครับเราไม่ต้องไป ที่สถานีตำรวจแล้วนะครับผม แล้วขับไงวะเนี่ยลืม อ๋อแบบนี้แบบนี้ จะเป็นกัปตันได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเดี๋ยว ผมนี่มันคืออะไรผมกดแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนนะ นึกว่ายิงปืนได้นะตอนแรก ตอนนี้เรามาเป็นกัปตันนะครับผมเดี๋ยวจะพาบินชมรอบเมืองนะฮะ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เรากำลังออกจากสถานี อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ตั้งชื่อสถานีเลยนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าใครที่เกิด ถ้าเกิดอยากได้เครื่องบินแบบง่ายๆนะครับก็ให้มาที่โรงพักนะครับ หรือว่าสถานีตำรวจนะครับผมเนี่ยมันจะมีเครื่องบินจอดอยู่เห็นปะลำสีน้ำเงินนะฮะ สามารถเอาไปขับได้ง่ายๆง่ายกว่าลำนี้นะเพราะว่าลำนี้มันต้องเหินไปเอานะครับ นี่เฟียวฟาวจัดทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะบินไปที่สนามบินนะฮะ ไปเดี๋ยวบินไปที่สนามบินเดี๋ยวเราจะไปขับเครื่องบินกันนะครับผม นี่บินไปเลยยาวๆนะครับผม ไปยาวๆเลยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ก็บินเร็วอยู่นะ บินได้เร็วอยู่พอสมควรนะครับผม ไปบินไปบินไป นี่ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เราก็บินมาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปขับลำไหนก่อนดีผมว่าไปขับลำใหญ่นู่นเลยดีกว่านะครับผมนู่นลำใหญ่ๆนู่นแล้วทำไมภาพมันกระตุก <laughs> มันทำไมเหมือนโหลด map ไม่ได้อะไรขนาดนี้ ดูดิ map มันกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขับลำไหนก่อนดี เดี๋ยวขับลำเล็กก่อนดีกว่า จอดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์เวลานิดนึง พิมพ์เวลาให้เป็น DAY ให้เป็นตอนเช้านะครับ ไหนขอลองขับเครื่องบินลำนี้หน่อยสิ ดูสิว่าเครื่องบินลำนี้จะบินเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ต้องเร่งตรงไหนผมก็ลืม เร่งตรงนี้นะครับผม เลี้ยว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  เดี๋ยวขึ้นไปตรงรันเวย์นิดนึง แล้วก็บินสุดเลย เหิน ไปครับผมนี่ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้กำลังออกจากสถานี อะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่ได้ตั้งชื่อว่ะ นี่ทุกคน เรากลายเป็นกัปตันเครื่องบินแล้วนะครับผมเราเป็นนักบินแล้วนะครับเฮ้ยบินตามลำนั้นได้ไหมเนี่ยอุ้ยทำไมลำนั้นมันบินเร็วจังวะ บินเร็วมากผมตามไม่ทันกันเลยทีเดียวเนี่ยเอ้ยเขาจะไปไหนอะ เขาจะไปไหนวะเนี่ยเขาบินไปไหนวะเนี่ย เหมือนเขาบินวนกลับมานะครับไหนลองนี้ลองบินวนกลับมาดิ เอ้ยแล้วก็หายไปเลย <laughs> บินวนแล้วก็หายไปเลยเฉย งงเลยนะครับผมไอ้ตรงนี้มีเรือยอชต์ด้วยเหรอ ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่ามีเรือยอชต์อยู่ตรงนี้นะครับ เขามีอะไรป่ะเรือยอชต์ตรงนี้ มีอะไรแปลกๆหรือว่ามี Easter egg อะไรป่ะใครรู้ช่วยเม้นบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ นี่บินไปบินไป เราก็เป็นนักบินได้เหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม ไหนบินกลับไปเมืองหลักหน่อยดิ บินไปบินไปมันปรับมุมมองได้ไหมเนี่ย ผมอยากเห็นมุมมองอย่างอื่นน่ะ นี่บินไปครับตรงนี้มีเรือด้วยเหรอ เอ้ยเพิ่งสังเกตตรงนี้มีเรือด้วยนะครับผม อันนี้เรืออะไร สามารถลงจอดได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ <laughs> แต่เอาเครื่องบินมาน่าจะได้อยู่นะเอาเฮลิคอปเตอร์มา น่าจะได้อยู่ นี่พาผู้โดยสารชมเมืองนะครับตอนนี้ เอ้ยมันมีขีดเลือดด้วยว่ะทุกคนนะ ถ้าเกิดบินไปชนอะไรอย่างงี้ระเบิดก่อนหรือเปล่า <laughs> มีขีดเลือดด้วยนะ นี่บินชมเมืองบินชมเมือง อ๋อไฟฟ้าจัดไฟฟ้าจัดนะครับ บินยากอยู่นะคือบินตรงนี้ คือเร่งเครื่องตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ตรงนี้ควบคุมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือว่าจะเลี้ยวแบบเอียงเอียงแล้วก็แบบนี้ก็ได้นะครับ เลี้ยวแบบนี้ก็ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวมันชักจะผาดโผนเกินไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะลงจอดแบบนิ่มๆให้ดูนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะต้องลองดูนะนี่เห็นไหมเห็นลำนั้นมัน landing ไหม มันดู landing แบบสบายๆเนาะเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเราจะ landing ได้หรือเปล่านะครับผม บินไปบินไป ดับเครื่องก่อนเลย อ้าวมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะ landing แบบสวยๆนะครับ ไม่รู้จะได้ป่ะนะ เบรกเบรกเบรก เฮ้ยเดี๋ยวเร่งเครื่องนิดนึงไปไม่ถึงรันเวย์ ไปไม่ถึงรันเวย์ไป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  โอเค นี่ เดี๋ยวผมจะบินลงแบบสวยงามนะครับนี่ จอดได้ด้วยนะครับผม จอดได้ด้วยอ๋อเป็นไง เฟี้ยวฟ้าวจัดไหมล่ะเฟี้ยวฟ้าวจัดไหมล่ะ ไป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 เอาเลี้ยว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 แล้วก็โดดลงจากเครื่อง ตุ้ม อ้าวไม่ตุ้มเว้ยตุ้มไหมตุ้มไหมระเบิดไหม ระเบิดไหม ไม่ระเบิดว่ะ ผมกะว่าลงไปแล้วมันจะระเบิดแต่เนี่ยมันไม่ระเบิดเฉยเลยว่ะ อ่ะก็เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองบินลำใหญ่กันดูบ้างนะครับ นี่ลำใหญ่ลำใหญ่ ลำใหญ่น่าจะบินยากอยู่อ่ะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้อยู่นะครับผม ไปเลยลำใหญ่ นี่อันนี้น่าจะเอาไว้บินข้ามประเทศนะครับผม โอ้โหแล้วมันจะ ขึ้นไหมเนี่ยเอ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ โอเคโอเคขึ้นอยู่นะครับผม อุ้ยลำนี้ลำใหญ่มากเครื่องบินลำนี้ ใหญ่จัดเฮ้ยเก็บล้อไงอะ เก็บล้อยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ยลำใหญ่มากครับ โอ้แล้วบินแบบ มันไม่ค่อยโฉบเฉี่ยวเท่าไหร่นะมันบินแบบว่ามันเหมือนมันจะอืดๆหรือว่าเครื่องบินลำมันลำใหญ่วะ มันก็เลยบินอืดๆหรือเปล่า นี่เดี๋ยวบินไปฝั่งนู้นบ้างนะครับผม ลองบินผ่านเอเรีย51ดิดูซิว่าจะติดดาวเปล่า <laughs> อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดติดดาวนี่โอ้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับผม น่าจะเอาเรื่องอยู่นะนี่บินไปบินไปบินไป เดี๋ยวจะบินผ่านแอเรีย51นะครับผม ผมว่าน่าจะติดดาวนะเอาจริง <laughs> ไปครับ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่ามันจะติดดาวไหมบินผ่านเฉยๆนะบินผ่านเฉยๆบินผ่านแบบโฉบผ่านเฉยๆอ่ะ คอยดูคอยดู คอยดูจะติดดาวไหมครับ ไหนจังหวะเอ้า <laughs> คือมีมันชนก่อนโอ้ my god โอ้โหดูฮะ คือบินชนก่อนนะเสียดายมากเลยดูดิควันขึ้นไฟไหม้แล้วเอา <laughs> เดี๋ยวผมขอพิมพ์สูตรก่อน ขอพิมพ์สูตร DUDE BOLT นะหรือว่า Dude Bolt นั่นเองนะครับ Dude Bolt มันจะวิ่งเร็วๆหน่อยไม่ใช่อะไรผมจะไปขโมยเครื่องบินลำนั้นเว้ย <laughs> เพราะว่าเข้าไปค่ายทหารจะเรียบร้อยเลยเฮ้ยผมว่าผมกะดีแล้วนะ ผมกะว่ามันจะบินได้พอดีเลยนะแต่คือแบบติดเฉยเลยนะฮะเฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปขโมย เครื่องบินก่อนเร็ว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  ติดดาวแล้วติดดาวแล้วไปครับบิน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  โอเคไปครับหนีหนี <laughs> ขโมยเครื่องบินครับผม เย้ ในที่สุดเราก็ได้เครื่องบินรบมาขับแล้วครับทุกคนนี่ เฟี้ยวฟ้าวจัดเฟี้ยวฟ้าวจัด ยิงได้ไหม นี่ยิงได้ด้วยยิงได้ด้วยยิงได้ด้วย โอ้ ยิงได้แบบไม่จำกัดเลยว่ะ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ไปไปบินไปบินไป ตอนนี้เราก็ หนีตำรวจได้แล้วนะครับผมค่อนข้างหนีง่ายเนาะเพราะว่าเราใช้เครื่องบินเนาะมันเลยหนีง่ายหน่อย นี่ หนีเรียบร้อยครับเสร็จสรรพเรียบร้อย โอ้เฟี้ยวฟ้าวจัด ลองเอาไปถล่มเมืองตรงนี้ดิ <laughs> ยิงไปยิงไปตูมตามตูมตามตูมตามโอ้โห เอาไปถล่มเมืองได้เลยนะครับแบบนี้ นี่และนี่คือเครื่องบินรบนะครับ จากค่ายทหารนะครับผม มันจะไม่บินแปลกๆอ่ะ บินเอียงๆ บินเอียงๆแปลกๆเนาะ ผมเพิ่งสังเกตนะว่าไอ้เครื่องบินลำนี้ มันบินไปแล้วก็ลงจอดบ่อยมากนะครับผม ค่อนข้างบ่อยเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเหมือนรถไฟใน GTA ป่ะ <laughs> เฮ้ยลงจอดแบบงามๆลงจอดแบบงามๆโอ้ย <laughs> โอ้ย จะลงจอดแบบงามๆสักหน่อยชิบหายแล้วตำรวจมา เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินหนีลำนี้ขับได้ไหมเนี่ย ลำนี้ขับได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยลำนี้เหมือนขับได้อยู่นะผมเคยมาขับอยู่ เฮ้ยไม่เห็นมันขับได้เลยอะ เดี๋ยวมันขับได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ยตำรวจมาว่ะเดี๋ยว เอานี่ไปให้ตำรวจก่อน ว่าไงคุณตำรวจ ว่าไงคุณตำรวจตูม <laughs> คุณตำรวจเหยียบระเบิดเรียบร้อยโอ้เครื่องบินผมพังแล้วตอนนี้ บินต่อไม่ได้แล้ว เอ้ยแต่เครื่องบินลำนี้มันขึ้นไม่ได้เหรอ ผมว่าผมเคยมาขึ้นอยู่นะ อ๋อเป็นแค่ prop เฉยๆนะครับ โอ้ยเสียดายบินลำนี้ไม่ได้ มันมีลำอื่นไหมอะเอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์จากตัวนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงหรือเปล่า ไหนลองกดตรงนี้ดูสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาฮะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอาเครื่องบินลำนี้ไปเอาเครื่องบินใบพัดดีกว่า มันจะมีเครื่องบินใบพัดอยู่ตรง ไอเดีย51เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวบินกลับไปบินกลับไป วันนี้เรามาเป็น นักขับเครื่องบินนะครับผมต้องเรียกว่าอะไรดีวะพนักงานขับเครื่องบินไม่ใช่ดิต้องเรียกว่ากัปตัน กัปตันน่าจะเอาไว้ใช้กับเรือมากกว่าปะ ต้องเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นนักบินเฉยๆแล้วกันนะครับผมนักบินฝึกหัด <laughs> เป็นนักบินฝึกหัดนะครับผม ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นเครื่องบินใบพัดนะ ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน ค่อนข้างแรงอยู่เคยบินเล่นอยู่นะครับ นี่ไปบินไปบินไป น่าอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นปะ เห็นก็แปลกแล้วตึกบังอยู่ <laughs> พี่อันหลอกผมอ่ะ ผมยังไม่เห็นเลยพี่อันเห็นได้ไง นี่มาอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ยอยู่ตรงซ้ายมือนะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมลำแดงๆเห็นไหม นั่นแหละทุกคนที่ผมบอกแหละ นี่แหละครับ นี่ลงจอดดีๆเรียบร้อยระเบิดไป นี่เป็นเครื่องบินใบพัดนะครับผม แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่เห็นไหม นี่ แล้วบินแบบโฉบเฉี่ยวได้เลยนะครับผม นี่เห็นปะ นี่โฉบเฉี่ยวมากมันเป็นลำเล็กด้วยมั้งมันเลยบินดีนะครับผม ไหนผมลองบินไปค่ายทหารดิ ขอติดดาวสักหน่อยหนึ่งดิ <laughs> คราวนี้เราจะบินสูงๆหน่อยนะครับตอนแรกเราบินต่ำไปนะแล้วมันไปติดอะไรไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเราจะบินผ่านค่ายทหารนะครับดูซิว่าเราจะรอดไหมนะครับผมจะติดดาวหรือเปล่าบินผ่านครับ บินผ่านเอ้ยติดดาวจริงด้วย <laughs> ตำรวจมาเพียบเลย โอ้ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด นี่ดูดิเครื่องบินมากันเพียบเลยนะทุกคนนะดูเห็นไหม โอ้เครื่องบินมาเพียบเลย โอ้โหบินหนีบินหนีก่อน บินหนีบินหนีบินแบบโฉบเฉี่ยววู้ฮู้เอ้ย <laughs> บินหนีก่อนบินหนีก่อน นี่ไปหนีหนีหนี ไม่มีใครตามเราทันหรอกบอกเลยเครื่องบินเหล่านี้แบบ สุดสุดจะอลังการนะครับนี่ บินแบบโฉบเฉี่ยวเด้ บินแบบหัวทิ่ม <laughs> พี่อันผมเริ่มอ้วกแล้วพี่อัน <laughs> มุมกล้องมันไม่ได้เลยพี่อันเนอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราหนีตำรวจให้ได้ก่อนนะครับผม เรียบร้อยครับหนีตำรวจเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ เย้ แต่นี่ก็คือเครื่องบินใบพัดนะครับผม นี่สามารถ เอามาบินได้นะทุกคน แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมจะไปนะก็คือมันจะเป็น เรือนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินรบนะครับผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องบินรบนะ อยู่ไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เราต้องเข้าไปใกล้ๆก่อนมันถึงจะสปอนนะอ้าว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมผมติดดาวอ่ะ <laughs> ผมบินมาเฉยๆผมติดดาวเฉยเลย งง งงเลยงงเลย โอเคครับบินไปบินไปบินไป เดี๋ยวเราจะลงจอด landing แบบเนียนๆนะฮะ เนียนๆเนียนๆ โอเคโอเค เราจะทำการลงจอดแบบดีดีๆนะครับผมเอาเฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับ landing landing แบบงามๆ เอาไปจอดตรงนู้นดีกว่า เอาไปจอดตรงนู้นเอาไปจอดตรงนู้น หรือไม่ก็ ปล่อยเครื่องบินไปเลยก็ได้ ไปเครื่องบินไปเลย ปล่อยทิ้ง <laughs> นี่ทุกคนและนี่คือเครื่องบินรบนะครับผมนี่เห็นเปล่าลำอย่างใหญ่นะเอาเครื่องบินหันหน้าไปนู่นเฉยเลย ทำไมหันหน้าไปนู่นนะ หันกลับมาหันกลับมาหันกลับมา หันกลับมาก่อนนะครับนี่ จะให้ดูว่ามันเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนผมขออนุญาตเปลี่ยน เวลานิดนึง D A Y D เปลี่ยนนี่เครื่องบินรบเครื่องบินรบ เดี๋ยวพาขึ้นเครื่องบินรบก่อน <laughs> เอา เอ้ยแล้วเครื่องบินใบพัดมันมาทำไมเนี่ย ผมว่าผมปล่อยมันไปแล้วนะ ไป เครื่องบินใบพัดไปต่อ มาเดี๋ยวผมขับลำนี้ก่อนนะครับผมเป็นเครื่องบินรบนะกับลำนี้ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงทุกคน โอ้แล้วดูยิง โอ้ดูยิงครับ นี่โอ้โห แบบว่าถล่มเมืองได้เลยนะทุกคน ดูเดี๋ยวผมจะพาไปถล่มเมือง นี่ บินผ่านกังหันด้วยอ๋อ วู้ไปฮะ โอ้โหถล่มเมืองถล่มเมือง สุดยอดสุดยอดไหนลองบินขึ้นไปสูงๆดิ บินขึ้นไปสูงๆ แล้วก็โฉบกลับมาครับ ยิง ยิงโอ้ระเบิดเขาเผากระท่อม ยิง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  วู้ฮู้ <laughs> แล้วบินโคตรเร็วอ่ะทุกคน เป็นเครื่องบินที่บินเร็วมากนะครับ นี่ ยูฮู ไม่รู้ความเร็วเท่าไหร่นะแต่คือบินเร็วมากนะทุกคน ไปบินแบบโฉบเฉี่ยวหน่อย นี่บินแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยนะครับผม เข้ามาเข้ามาเข้ามาตรงนี้ บินแบบโฉบเฉี่ยวนี่โฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยว อะโฉบเฉี่ยวนี่ <laughs> วู้ฮู้ โอ้ระเบิดเมืองได้เลยนะครับผม นี่ลำนี้ก็ขับสบายๆอยู่นะทุกคน ยอดสุดยอด ตอนนี้เรากำลังเป็นกัปตัน มาเวลิกนะครับผม ในเรื่อง Top Gun นะ ขับเครื่องบินรบแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวเบา เดี๋ยวเปลี่ยนลำบ้างเปลี่ยนลำบ้าง เอาลำอื่นมาขับบ้างนะครับผม เบาก่อนเบาก่อนเฮ้ยเบาเกินไปเบาเกินไป เบาเกินไปก็ไม่ดีครับ โอเคจอดเนียนๆนี่จอดเนียนๆจอดเนียนๆเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นจอดตรงนู้น จอดตรงนู้นเกะกะเกะกะ โอเค จอดตรงนี้นะครับ เครื่องบินเราไม่พังเว้ยปกติผมมาบินที่มันจะพังก่อนนะ <laughs> ต่อไปเอาลำนี้บ้างนะครับผม ลำนี้ก็ดูดีลำนี้ก็ดูดี ไป ยิงได้เหมือนกันครับผมแต่เป็นอีกสีหนึ่งนะ นี่ โอ้สุดยอด นี่บินแบบโฉบเฉี่ยวหน่อยโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยว อ๋อบินแบบโฉบเฉี่ยวครับโฉบเฉี่ยววู้ฮู้ วู้ฮู้ <laughs> ก็จบเฉียวเลยทุกคน มาฮะมาฮะทุกคน ไปเดี๋ยวผมจะพา มุดรูมุดรู มุดรูนี่มุดรูมุดรู นี่ ว้าว <laughs> เฮ้ยผมลองบินตามเครื่องบินลำนั้นไปดูดิ ดูซิว่าเราจะบินตามทันไหม ไปครับเราเร่งเครื่องสุดเลยนะทุกคน บินตามไปบินตามไป อยากรู้ว่ามันบินไปไหนของมัน มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้ว ตามไปเว้ยตามไปอ้าวหายไปแล้ว หายไปไหนอะ หายไปไหนไม่รู้ อยู่ๆก็หายไปเลย แอบยิงเรือยิงเรือ โอ้ ไปบินกลับบินกลับ บินตามลำนั้นไม่ทันว่ะทุกคนลำนั้นบินเร็วมาก มันน่าจะเป็นพ็อปฉากแล้ว ดูจากทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นพ็อปนะครับ นี่ ไปถล่มค่ายทหารดิ เดี๋ยวเราไปลองถล่มค่ายทหารดูนะครับ ไป ไม่รู้ว่าจะยิงโดนไหมนะ แต่จะลองดู บินตั้งลำดีๆนะครับให้ตรงให้ตรง ให้ตรงนะแล้วก็ยิงเลย ถล่มค่ายทหารนะครับ ตูมตามไปเลยอู้ ติดดาวแล้ว ติดดาวติดดาว ติดดาวทำไงดีบินกลับครับ เฮ้ยเต่ามีเต่าอยู่ตรงนี้ด้วย ไปบินกลับบินกลับ เอ๊ วู้ ยอดบินโฉบเฉี่ยวมาก ไปครับไปครับบินกลับมาบินกลับมา เอานี่ไปกินเอานี่ไปกินอู้หู อุ้ยเครื่องบินเราจะพังแล้วกลับก่อนดีกว่ากลับก่อนดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง ไปลงจอดลงจอดให้เนียนๆ ไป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  โอเคครับ ลงจอดแบบเนียนๆนะผม เกือบพังแล้ว วู้ฮู้ เย่ เอาเป็นว่าผมรอดนะครับ <laughs> เครื่องบินเกือบพังนะรอดไปรอดตัวไป เย่ วันนี้เราก็มาเป็นกัปตันเครื่องบินกันประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะขับครบทุกลำแล้วหรอมั้งไม่น่าจะมีลำไหนที่ผมไม่ได้ขับแล้วมั้ง ก็มีแต่เครื่องบินที่โรงพักนะครับแต่ว่าเครื่องบินที่โรงพักก็เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปแหละนะครับผม แต่ที่เจ๋งคือตรงนี้ครับทุกคนอย่าลืมมากันนะก็คือที่ เรือรบนะครับมันจะมีเครื่องบินรบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เครื่องบินรบก็ค่อนข้างบินได้สนุกมากนะครับยิงถล่มเมืองได้ด้วยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวจัดครับประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย